Prince of Persia: The Sands of Time เป็นเกมแรกที่ Ubisoft ตัดสินใจเอาเกมเก่าของตนเองมารีเมค โดยเกมเวอร์ชัน original นั้นวางจำหน่ายไปเมื่อปี 2003 หรือว่าประมาณ 17 ปีมาแล้วครับ ฉะนั้นความคลาสสิกก็คงไม่แพ้เกมดังๆ อย่าง Resident Evil 2 หรือว่า Final Fantasy 7 อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามน้องๆที่อาจจะไม่ทันช่วงเวลาดังกล่าว ผมขออนุญาตเล่าความยิ่งใหญ่ของเกมนี้ให้ฟังคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ต้องบอกว่า Prince of Persia นั้นเป็นเกมคลาสสิกตั้งแต่ปี 1989 เกมในตอนนั้นเป็นแนว platformer ที่มีฉากการต่อสู้แบบดวลดาบ ผสมผสานกับอุปสรรคที่เป็นกับดักและก็อันตรายมากมายที่กั้นขวางผู้เล่นเอาไว้ ยุคนั้นใครเล่นเกมนี้จบถือว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้น Prince of Persia ก็มีภาคใหม่ๆตามมาด้วยนะครับ เช่น The Shadow of the Flame Prince of Persia 3D แต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้เล่น 2 ภาคนี้นะครับ ข้ามมาอีกทีก็ Sands of Time เลย ซึ่งเกมในภาคนี้ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการเกมในตอนนั้นมากๆ เพราะตัวเกมนอกจากจะใช้มุมมอง 3 มิติที่ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็นองค์ชายแห่งเปอร์เซียเอาไว้ ทั้งระบบ puzzle ระบบกับดักผนวกกับการต่อสู้ที่ท้าทายและก็มีมิติมากขึ้น Sands of Time ยังใส่ลูกเล่นของการควบคุมเวลาเข้ามานะครับ เพื่อให้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในการเล่นนั้นสามารถย้อนกลับได้ โดยในตอนนั้นก็ไม่มีเกมไหนที่ทำแบบนี้มาก่อนสำหรับผมจะพูดว่าระบบ Rewind Time ที่มีอิทธิพลต่อเกมในยุคปัจจุบัน ก็น่าจะมีต้นตำรับมาจาก Prince of Persia: The Sands of Time นั่นเอง ทีนี้ในแง่ของเนื้อเรื่องนั้นอ้างถึงองค์ชายแห่งอาณาจักรเปอร์เซียในช่วงศตวรรษที่ 9 นะครับ เขาได้ออกเดินทางไปพร้อมกับกองทัพของผู้เป็นบิดาเพื่อไปเยี่ยมสุลต่านอาซาดณประเทศอินเดียทว่าการไปในคราวนั้นทำให้พระเอกได้เจอกับวีเซียผู้เป็นวายร้ายของเรื่อง เขาต้องการเป็นอมตะโดยการใช้สิ่งที่เรียกว่าทรายแห่งกาลเวลา หมอนี่จึงบุกพระราชวังของสุลต่านจนนำไปสู่การต่อสู้ ซึ่งองค์ชายที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นพอดีก็ได้เข้าไปมีส่วนพัวพันกับเรื่องราวทั้งหมดครับดังนั้นประเด็นเนื้อเรื่องก็เป็นอะไรที่น่าติดตาม เพราะเราก็อยากรู้ว่าองค์ชายจะยับยั้งปีศาจที่ปรากฏตัวขึ้นมาได้ยังไง รวมไปถึงการใช้ทรายแห่งเวลาจะมีผลต่อเหตุการณ์ทั้งหมดแบบไหน มันก็เลยทำให้เกมภาคนี้ประสบความสำเร็จเป็นเกมขึ้นหิ้งของ Ubisoft ไปโดยปริยาย โดยเหตุผลดังกล่าวผมจึงไม่แปลกใจนะครับถ้า Ubisoft จะรีเมคเกมสักเกมหนึ่งของพวกเขา การเลือก Sands of Time ก็เป็น choice ที่คู่ควรแล้วครับ แต่ทว่าเมื่อปล่อย trailer ออกมาผลตอบรับมันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเขาคาดการณ์นะสิครับ นั่นก็เพราะว่านี่คือการรีเมคที่ไม่ได้ว้าวอย่างที่แฟนๆบางกลุ่มอยากให้เป็น ประเด็นปัญหาหลักๆ เท่าที่ผมลองหาข้อมูลนั้นมาจากงานภาพที่ดูธรรมดาเกินไปครับ แม้ว่ามุมกล้องจะทำออกมาได้ดูดีขึ้นกว่าเกมภาค original แต่เหมือนกับว่ากราฟิกที่เราได้เห็นจะเทียบเท่ากับเกมใน generation ของ PlayStation 3 หรือ Xbox 360 ซะมากกว่า ทั้งๆที่เรากำลังจะเข้าสู่ช่วงข้ามไปยัง generation ใหม่แท้ๆ แต่ว่าการรีเมคเกมเทพเกมนี้กลับให้ความรู้สึกของการถอยหลังจำนวนการกด dislike ให้กับวิดีโอ trailer จึงมีเยอะพอสมควรนั่นเองครับยิ่งพอเราเอาการรีเมคไปเทียบกับเกมอย่าง Resident Evil ภาค 2 หรือว่า Final Fantasy 7 ถ้าไม่นับเวอร์ชั่นเก่านะครับ ตัวเกมรีเมคของทั้ง 2 เกมก็ดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด มันก็เลยเป็นข้อคำถามขึ้นมาว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ซึ่งผมก็ได้ลองค้นหาข้อมูลดูก็ได้คำตอบมาคร่าวๆนะครับ โดยสำนักข่าวเมืองนอกนั้นเขียนไปในทำนองที่บอกเหตุผลว่าเป็นเพราะ 2 สาเหตุ เรื่องแรกก็คือทีมพัฒนาเกมนี้ไม่ใช่ทีมใหญ่ของ Ubisoft แต่ว่าเป็น Developer จาก Ubisoft สาขามุมไบครับ และพวกเขายังใช้ Engine Anvil Next 2 ที่ใช้สร้าง Assassin's Creed Origins ในปี 2017 นั่นเอง ยังไงก็ตามถ้าถามในมุมของผมนะครับ ผมเองก็เห็นด้วยนะครับว่ากราฟิกมันค่อนข้างธรรมดาตามเขาว่าจริงๆ แต่ถ้าลองสังเกตแบบแยกส่วนภาพที่เขาเอามาใส่ใน trailer เราจะเห็นว่าบางช็อตก็ดูโอเคนะครับ โดยเฉพาะฉากหลังกับเอฟเฟกต์แต่ว่าส่วนที่มีปัญหาก็คือหน้าตากับโมเดลตัวละครที่มันดูเรียบๆจริงๆ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมจำได้ปัญหาของ Engine ตัวนี้ในช่วง Assassin's Creed Unity วางจำหน่ายใหม่ๆ ก็คือ glitch ที่ทำให้ตัวละครกลายเป็นผีไปเลยทว่าพออัปเดตมาเรื่อยๆ อาการพวกนี้ก็ดีขึ้นแล้วก็หมดไปในที่สุด แต่ก็นั่นแหละครับผมเองก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ในเชิงลึกอะไรหรอกนะทำได้ก็แค่เอาใจช่วยนะครับเพราะผมก็เฝ้ารอการกลับมาของ Prince of Persia ยังไงก็จะรอเล่นเกมนี้อย่างแน่นอนนะครับส่วนวันวางจำหน่ายนั้นมีกำหนดเอาไว้แล้วในวันที่ 21 มกราคมปีหน้า โดยจะลงให้กับ Epic Games Store Uplay Xbox One และก็ PlayStation 4 ส่วนถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมเอาไว้ The Moof จะมาเล่ากันต่อในวิดีโอตอนถัดๆไปนะครับเอาละครับและก่อนจากกันไปขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ของช่องเอาไว้ด้วยนะครับ Ophtus แว่นที่ผลิตเพื่อเกมเมอร์หรือว่าคุณผู้ชมที่ใช้คอมพิวเตอร์นานๆด้วยคุณสมบัติที่ทำให้ใส่สบายดวงตาสามารถสัมผัสแสงได้นานขึ้น จากเทคโนโลยี Retina X Amber ที่ช่วยตัดแสงสีฟ้า ที่ทำให้มีอาการปวดหัวปวดตานะครับอีกทั้ง Ophtus ยังได้ออกแบบขาแว่นที่มีความบางและก็เบาที่สุดในโลกด้วยวัสดุ Nova Ultem ที่ทำให้แว่นมีน้ำหนักเพียง 8 กรัม แต่ว่าแฝงมาด้วยความทนทานที่สามารถตกไม่แตกทับไม่หัก การันตีคุณภาพด้วยการที่ pro player และเกมเมอร์มากมายเลือกใช้ สุดท้ายคุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลและก็สั่งซื้อได้ที่ facebook.com/ophtus โดยใช้ Code themoof ก็จะได้รับส่วนลดอีก 100 บาทอีกด้วยครับเอาละสำหรับวิดีโอนี้ The Moof ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Most people think time is like a river that flows swift and sure in one direction. But I have seen the face of time, and I can tell you, they are wrong.
Inside the hourglass is a marvel no living man has ever seen. Only the dagger can unlock the sands of time.
No!
No!
Father!
I saw my father turn to sand.
You cannot defeat this enemy. The sands will consume everything.
Come with me then. But I warn you, I move pretty fast. You'd better keep up!
Prince! The dagger! It can turn back time!
Give me the dagger!
Never! I brought this on us.
You are brave and good.
Don't let go!
Gakulukium.